การค้ามนุษย์เป็นปัญหาที่ซับซ้อน มีขบวนการทั้งในและต่างประเทศ คณะอนุกรรมการศูนย์ปฏิบัติการป้องกันและปราบปรามการค้ามนุษย์ และหัวหน้าหน่วยงานในจังหวัดพิจิตร ประชุมการป้องกันและปราบปรามการค้ามนุษย์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีอัยการจังหวัดพิจิตรเป็นประธานการประชุม เพื่อขับเคลื่อนการปฏิบัติงานต่อต้านการค้ามนุษย์ให้มีประสิทธิภาพ และเตรียมความพร้อมของสถานที่ในการจัดตั้งศูนย์บูรณาการคัดแยก นายชัชวาล เบญจสิริวงศ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์ เป็นประธานการแถลงข่าวประชาสัมพันธ์ การจัดงานเทศกาลเส็งกลองส่องโคมไฟไหว้พ่อขุนผาเมืองประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อเผยแพร่ประวัติเกียรติคุณของพ่อขุนผาเมือง ปูชนียบุคคลของชาติ รวมทั้งเป็นการอนุรักษ์วัฒนธรรม ประเพณีเก่าแก่ของอำเภอหล่มสักให้คงอยู่ ในงานมีหลากหลายกิจกรรมอาทิ ขบวนแห่เครื่องสักการะและพระพุทธมหาธรรมราชา การรำยอหัตถาบูชาพ่อขุนผาเมือง โดยมีผู้ร่วมรำ สามพันแปดร้อยสี่สิบเก้า คน งานนี้จะจัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึงวันที่ สอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่บริเวณอนุสาวรีย์พ่อขุนผาเมือง อำเภอหล่มสัก จังหวัดเพชรบูรณ์ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุทัยธานีเขตหนึ่ง จัดกิจกรรมเดินวิ่งการกุศล นำรายได้สมทบทุนการจัดการศึกษา พัฒนาทักษะความสามารถนักเรียน ยู ที ที One Run for ชาวอุทัยชัยโย เพื่อพัฒนาทักษะความสามารถและความถนัดของนักเรียน ทั้งยังเป็นการส่งเสริมให้ประชาชนมีสุขภาพดี แบ่งการวิ่งเป็นระยะทาง สาม กิโลเมตร และ สิบ กิโลเมตร ปิดท้ายที่จังหวัดนครสวรรค์ นายทวีเสริมภักดีกุล ผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์ เปิดนิทรรศการการแสดงผลงานศิลปะ People จัดโดยนายอิสระวีระน้อยศิลปินอิสระของจังหวัด เพื่อเผยแพร่ผลงานศิลปะเชิงสร้างสรรค์ให้เป็นองค์ความรู้ และเป็นแรงบันดาลใจให้กับเยาวชน รวมทั้งประชาชนที่มีความสนใจด้านศิลปะ โดยแนวคิดของผลงาน People จะใช้เทคนิควิธีการประกอบชิ้นส่วน จากการฉลุแผ่นเหล็กก่อนนำมาทำสี แล้วนำมาเสนอในรูปแบบประติมากรรมสามมิติผู้ที่สนใจด้านศิลปะ สามารถมารับชมฟรีได้ที่หอศิลป์นครสวรรค์ ด้านข้างห้างแฟรี่แลนด์ ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด